โกลเด้นบอยอุ้มเรเน่ อัลวาราโด ลับหมัด 18 ธันวาคมนี้ แฝดพี่ เรเน่ โกเมโร อัลวาราโด อดีตแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA ชาวนิการากัว พี่ชายฝาแฝดของเฟลิกซ์ อัลวาราโด แชมป์โลกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของ IBF คนปัจจุบัน เตรียมกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งเป็นหนที่ 3 ในปีนี้ หลังจากที่ 2 ครั้งแรกทั้งแพ้ทั้งเสียแชมป์โลก และแก้มือไม่สำเร็จให้กับโรเจอร์ กูเตเรส นักชกเวเนซุเอลาเจ้าของแชมป์โลก WBA รุ่น 130 ปอนด์คนปัจจุบัน โดยรายงานข่าวระบุว่าก่อนหน้านี้แฝดพี่ได้รับการทาบทามให้ขึ้นชกทั้งที่ประเทศตุรกีและแอตแลนติกซิตี้ในสหรัฐอเมริกา แต่สุดท้ายทาง Golden Boy Promotion ก็ได้เคาะสรุปสุดท้ายว่าเรเน่จะได้ขึ้นชกหนต่อไปกับลามอนโรส นักชกอเมริกันอีกคนแทนแล้ว สำหรับลามอนโรสนั้นเป็นอดีตแชมป์ WBC Young Silver WBO International และของ NABO รุ่น 130 ปอนด์ มีสถิติชนะ 21 ไฟต์ น็อก 9 ไฟต์ แพ้ 1 ไฟต์ และเสมอ 1 ไฟต์ ซึ่งนับว่ายังมีความอันตราย เพียงแต่หมัดอาจจะไม่หนักมาก และสถิติที่แพ้เพียงครั้งเดียวของโรสนั้น ก็เกิดขึ้นจากน้ำมือของจาเมลเฮอร์ริงแชมป์จูเนียร์ไลท์เวทของ WBO ในขณะนั้น และเป็นการแพ้แค่คะแนนเท่านั้น โดยกำหนดการชกระหว่างเรเน่และโรสนั้น ทาง Golden Boy Promotion มีกำหนดที่จะจัดขึ้นในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ ในซานอันโตนิโอ มลรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา เพียงแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นที่เวทีแห่งใด และจะเป็นคู่ประกอบรายการของใคร แต่ข่าวแว่วๆมาว่า Golden Boy Promotion กำลังเตรียมที่จะหาแชมป์ระดับทวีปสักเส้นหนึ่งให้กับแฝดเรเน่ อัลวาราโด ขึ้นชิงแชมป์โลกในเร็วๆนี้นั่นเอง